สำนักงานเกษตรอำเภอโซ่พิสัยขอนำเสนอ ผลการปฏิบัติงานประจำเดือนพฤศจิกายน 2567 การปฏิบัติงานตามระบบส่งเสริมการเกษตร T&V System มีการประชุมวางแผนการปฏิบัติงาน ทบทวน และสรุปผลการปฏิบัติงานทุกวันจันทร์ ผลการดำเนินงานเดือนพฤศจิกายน 2567 เป็นไปตามแผนที่วางไว้ ปัญหาและอุปสรรค ไม่มี ผลการเบิกจ่ายงบประมาณโครงการตามตัวชี้วัดสำนักงานเกษตรอำเภอโซ่พิสัย จังหวัดบึงกาฬ ณ วันที่ 25 พฤศจิกายน 2567 อยู่ระหว่างดำเนินการ แผนการปฏิบัติงานเดือนธันวาคม ปี 2567 ท่านสามารถดูได้ที่เว็บไซต์สำนักงานเกษตรอำเภอโซ่พิสัย ผลงานดีเด่น รางวัลรองชนะเลิศอันดับที่ 1 การประกวดศูนย์จัดการดินปุ๋ยชุมชนดีเด่นระดับจังหวัด ประจำปี พ.ศ. 2567 ศูนย์จัดการดินปุ๋ยชุมชนตำบลสีชมพู เป็นต้นแบบในการขับเคลื่อนองค์ความรู้ด้านการจัดการดินและปุ๋ย เป็นแหล่งเรียนรู้ให้บริการ คำปรึกษา แก้ไขปัญหาการใช้ปุ๋ยเพื่อลดต้นทุนการผลิตให้แก่สมาชิกและเกษตรกรในพื้นที่ งานที่ได้รับมอบหมายและงานอื่นๆ เจ้าหน้าที่สำนักงานเกษตรอำเภอโซ่พิสัย ร่วมกันผลิตขยายเชื้อราไตรโคเดอร์มา เพื่อใช้ป้องกันเชื้อราสาเหตุโรคพืช ลดความเสี่ยงจากการเข้าทำลายของโรคพืช ทนทานต่อสภาพสิ่งแวดล้อม พร้อมทั้งขยายจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงเพื่อใช้ในการเพิ่มประสิทธิภาพการเติบโตของพืช เตรียมแจกจ่ายให้แก่เกษตรกรและผู้ที่สนใจในพื้นที่ หรือจัดกิจกรรมต่างๆ เพื่อนำไปใช้ประโยชน์ต่อไป ลงพื้นที่สุ่มตรวจวัดปริมาณผลผลิตข้าวนาปี ปี 2567/68 ดำเนินการครบทั้ง 7 ตำบล ตำบลละ 3 ตัวอย่าง เพื่อประเมินผลผลิตข้าวนาปีที่จะได้รับของเกษตรกร นำค่าที่ได้มาวิเคราะห์คาดการณ์ปริมาณผลผลิตเฉลี่ยต่อไร่ ปริมาณข้าวเปลือกของข้าวนาปีในพื้นที่ และเก็บข้อมูลเพื่อหาแนวทางในการส่งเสริมที่เหมาะสมกับพื้นที่ เพื่อให้ได้ผลผลิตที่สูงขึ้น และมีคุณภาพรองรับความต้องการของตลาด ร่วมเป็นวิทยากรถ่ายทอดองค์ความรู้ การวินิจฉัยโรคพืช และเทคโนโลยีการเกษตรเบื้องต้น ให้แก่เด็กและเยาวชนจำนวน 100 คน 2 โรงเรียน ที่มีความสนใจด้านการเกษตร เป็นการส่งเสริมและพัฒนา พร้อมปลูกฝังให้เด็กและเยาวชนมีทัศนคติที่ดีต่ออาชีพเกษตรกรรม พัฒนาความรู้และทักษะด้านการเกษตรขั้นพื้นฐาน เสริมสร้างความสามารถในการเข้าถึงเทคโนโลยี และพัฒนาแนวคิดเชิงสร้างสรรค์ เตรียมความพร้อมในการเป็นเกษตรกร หรือประกอบอาชีพที่สนับสนุนและพัฒนาด้านการเกษตรในอนาคต